สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็นะฮะก็มาพาชมในส่วนตัวรถ PPV นะฮะก็คือเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับโฉมหน้ายักษ์นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถปี 09 นะครับนะปี 09 เลยนะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ D4D VN Turbo นะฮะขนาด 3.0 ลิตรนะครับ 163 แรงม้านั่นเองนะครับ นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี 09 ราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ สีนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับนะก็เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่ล้างขัดสีอะไรให้เขาเลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่านะครับเป็นตัวโฉมที่ลูกค้าตามหาเยอะมากนะ Fortuner หน้ายักษ์นะครับ ตอนนี้ได้เข้ามาแล้วนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ บรอนซ์ออกทองทองนะครับคันนี้เป็นปี 09 นะ ก็ในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถนะครับ รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ไฟหน้า เดี๋ยวตรงนี้เราไปขัดนะครับ ขัดให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ได้เป็นตัวสเกิร์ตของ TRD มาด้วยนะครับ ดีเลยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนตัวกระจกนะครับงวงช้างแล้วก็มีตัวจมูกหายใจนะครับ ของตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับนะยางนะฮะได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับไซส์ยาง 265 65 R17 นะครับ เป็นยางปี 2019 นะครับไซส์ยางช่วงล่างนะครับเดิมๆเลยเดิมๆเลยนะฮะบันไดข้างจะเป็นบันไดข้างสีดำนะฮะอลูมิเนียมนะฮะเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ แข็งแรงแล้วก็กาบด้านข้างของก็จะเป็นตัวชุดแต่งของโตโยต้าแท้ๆเลยนะครับนะก็มีโลโก้ 3.0 ติดมาให้เรียบร้อยกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็คือติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ในส่วนตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับนะฮะกระจกอะไรต่างๆเดิมๆเลยเพราะเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับในส่วนตัวบนหลังคานะฮะเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะกระจกด้านหน้าก็เดิมๆนะครับ อ่านะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ตามหารุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรมาได้มาเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยที่นะครับ ที่เราตั้งอยู่ที่เสรีไทย 71 นะครับ เปิดบริการทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับผม อ่านะครับ ก็ตัวรถบางๆเลยนะฮะบางๆเลยอันนี้นะครับคัดทรงคัดซีนะครับ ไม่มีไม่มีประวัติจมน้ำที่คว่ำนะทีละการใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายของเอกลักษณ์ของตัวโฉมหน้ายักษ์เลยนะครับนะนี่นะครับตัวสเกิร์ตของเป็นของ TRD เลยอ่านะครับ ปลายท่อของจะเป็นของ Toyota ตัวนี้ก็จะเป็น VSC อะไรมาครบแล้วนะครับนะฮะนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นสีอ่าเบาะสีเบจนะครับ เป็นเบาะสีเบจเลยรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะเดิมๆเลยอ่านะครับ ก็ด้านท้ายเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เบาะจะเป็นแบบพับด้านข้างนะฮะอันนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยนะครับ มีถาดรองมาให้เรียบร้อย ช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็คันนี้ติดกล้องถอยหลังมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนตัวด้านในนะครับอะแถวที่สองนะครับแผงประตูจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ มีลายไม้มาด้วยนะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะฮะให้ดูแบบสวยๆเลยนะครับสครับเพจติดมาให้เรียบร้อย เบาะสวยๆนะครับ อ่านะฮะแอร์ราวมีจอมาให้ด้วยนะ ตรงกลางมีจอมาให้ด้วยนะครับ นี่รายละเอียดภายในด้านหน้า อ่า สวยๆนะครับ ราคา 499,000 บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นี่รายละเอียดโอแผงประตูนะครับ มีกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะรายละเอียดตัวรถน็อตน็อตไม่มีขยับเลย นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ cruise control มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะคันนี้ไมล์เพียงนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเอ้เก้าสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะไมล์เท่านี้นะครับ ว่าน้อยนะครับ ในส่วนตัวเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงอ่าติด เครื่องเสียงแบบ Pioneer มานะครับนะรองรับบลูทูธอะไรหมด แล้วก็ Air Auto นะครับอ่ามี park sensor นะครับ ครบทุกอย่างภายในก็ถือว่าสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับกับราคานะครับ เพียงเท่านี้ผมว่าไม่แพงนะ ผมว่าไม่แพงนะครับ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลย แล้วก็ตัวเครื่องรุ่นนี้นะฮะถึกทนมากนะฮะถึกทนมากเป็นตัวเครื่อง VN Turbo นะครับนะ VN Turbo Intercooler Cooler นะครับ อ่าอะมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นี่เลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ แล้วก็เป็นฝาโปร่งเดิมๆจากโรงงานนะครับ แก้มเดิมนะฮะ แก้มเดิมเลยนี่แก้มเดิมเลยนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ มีตอกรหัสนะครับ จากโรงงานอยู่ครบ แล้วก็ในส่วนตรงคานนะครับด้านล่าง สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยแบตเตอรี่ก็ได้เป็นแบตเตอรี่ 3K นะครับแบตเตอรี่ใหม่เลย คันนี้จะเป็นรถเดือนกันยานะครับนะปี 09 นั่นเองนะครับผมสวยๆห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มเลยนะใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้เลย สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ได้เลยนะครับนะหรือว่า เดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับนะสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0843848404 นะครับ มะยูสคาร์นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับนะคันนี้ราคาเพียง 499,000 บาท ไมล์แสนสองลูกค้าหายากมากนะครับ ด่วนเลยนะ ด่วนเลยใครมาก่อนได้ก่อนครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยจะจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ 3.0V ขับ 2 ปี 09 คันนี้นะครับ ราคา 499 ไมล์แสนสองครับ อ่า นะฮะสำหรับวันนี้ผมมาเพชรสำหรับวันนี้นะครับ ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ